เดี๋ยวจะไปนี่แหละเดี๋ยวจะไป ไปนี่ก่อนไปนี่ก่อน มาทางนี้ก่อนมาดูเสาสิงห์เสาอโศก ใครอยากจะดูข้อมูลก็สแกนดูข้อมูลเขาได้นะครับ สแกนข้อมูลดูได้ ก็เป็นบริเวณ ที่มีสถูปเจดีย์มี ที่ ในครั้งก่อนก็มีความ เรียกว่าเก็บอัฐิของ พระอรหันต์ทั้งหลายนะครับก็เพื่อ นี่เป็นกุฏิของพุทธเจ้าครับพุทธเจ้าแต่ก่อนนี้ พระปางปฐมเทศนาก็อยู่ด้านในนี้นะครับ ถือว่าเป็นส่วน สำคัญ พุทธเจ้าอยู่นี่แหละ อันนี้เป็น เสาโศกนะครับเสาสิงห์หัวสิงห์ที่เราเข้าไปนั่นน่ะ ที่เราเข้าไป เสาตัวนี้จะเป็น มีสิงห์4ตัวนะครับแล้วก็บนสิงห์ก็จะเป็นธรรมจักรนะครับก็คือความหมายหลังจากที่ออกพรรษาแล้วพระองค์ก็ส่งพระสาวกไปประกาศศาสนาที่บอกว่า จรถาภิกเวพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกัมลุกาปายะ ภิกษุทั้งหลายพวกเธอพ้นจากบ่วงแห่งมารแล้วขอให้ทุกท่านเดินทางไปแสดงธรรมแก่ชาวโลกโดยอรรถพยัญชนะ แล้วจารึกอักษรพรหมีไว้ตรงนี้นะครับว่า ห้ามทำลายสงฆ์ให้แตกกันนะครับแล้วก็ บนสิงห์ อินเดียเมื่อได้รับเอกราชปีพ.ศ. 2490 ก็ได้นำ หลักธรรมจักรนี้ไปใส่ในธงชาตินะครับก็คือความหมายคือ ประเทศชาติจะเจริญรุ่งเรืองก็ต้องหมุนไปตามหลักธรรมะ แล้วก็มีการพัฒนานะครับอันนี้ก็คือ ส่วนสำคัญที่ทางรัฐบาลของอินเดียเขาให้ความสำคัญต่อพุทธศาสนาครับฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นที่พระเจ้าโศกมหาราชนั้น หมุนก็เรียกว่า ทำสัญลักษณ์ของการหมุนกงล้อกงจักรออกไปจากตรงนี้นะครับแล้วก็ที่เราไปเห็นที่สิงห์สี่ตัวนั้นก็ เป็นหัวเสาหัวสิงห์ตัวนี้นะครับหัวสิงห์ตัวนี้ อันนี้ original กัดดูได้ครับ แล้วก็เป็นเสาต้นเดียวนะโยมอันนี้มันหักออกมาเฉยไอหัวเสาก็คือตัวสิงห์ที่เราไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะฮะ ดูมิกี้นะครับ นั่นก็คือเป็นลักษณะนะครับไป